จะปิดท้ายเหตุการณ์เมื่อวานนี้ ไฟไหม้รูปปั้นนางยักษ์ริมหาดระยอง และเป็นภาพที่น่ากลัวตอนที่เกิดไฟไหม้ เป็นรูปปั้นนางยักษ์ท่านผู้ชมครับ ทราบต่อมาว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนไปจุดไฟเผา เป็นภาพอย่างที่เห็นเมื่อวานนี้ประมาณสักเที่ยงครึ่ง ตำรวจโรงพักเมืองระยองรับแจ้งเหตุ จุดนี้เรียกว่าสามแยกนางยักษ์ริมหาดแสงจันทร์ เทศบาลนครระยอง เป็นรูปปั้นสูง3 เมตร ไฟเนี่ยไหม้ชุดไทยอย่างรุนแรง มีชาวบ้านกับพ่อค้าแม่ค้าริมหาดช่วยกันดับไฟ 10 นาที ถึงดับไฟได้ ปรากฏว่าชุดไทยที่ห่มใส่อยู่โดยนางยักษ์นั้นถูกไฟไหม้ทั้งหมด บริเวณลำตัวของรูปปั้นได้รับความเสียหายหลายจุด แต่ข้างๆที่เป็นรูปปั้นของพระอภัยมณีกุมารทองกุมารี ที่มีคนเอามาถวายอยู่รายรอบไฟไหม้เรียบไปหมดเลยเป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละ แม่ค้าริมหาดชื่อรัตนาดีบางเล่าว่าเห็นชายเร่ร่อน
ก็เดิ
น่าจะสติไม่ดี
นวนเวียนไปมารอบรูปปั้นนางยักษ์แล้วก็เดินอ้อมไปด้านหลังค่ะแล้วจู่ๆก็มีควันพวยพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วก็ตะโกนร้องให้แม่ค้าแถวนั้นช่วยกันดับไฟนะคะแล้วชายเร่ร่อนคนนั้นก็วิ่งหนีหายไปโชคดีที่รูปปั้นนางยักษ์ได้รับความเสียหายไม่มากมีคราบเขม่าวควันไฟแล้วก็คราบพลาสติกที่ถูกไฟไหม้ละลายติดอยู่กับรูปปั้น
และต่อมาเจ้าหน้าที่พบก็ชายเร่ร่อนที่ก่อเหตุ พบ แล้วก็ถาม ดูถ้าจะไม่สมประกอบบอกแต่ว่าชื่อมิ่งอายุประมาณ35 ปีผู้ไม่รู้เรื่อง ถามว่าจุดหรือเปล่าก็ตอบไม่รู้ พูดแต่ประโยคเดิมว่าจะไปบ้านสี่เสาไปหาเพื่อน อยากเห็นทะเลก็เลยมาเที่ยว
ไปสี่เสาไปทำอะไร
มาตามหาคนครับ
ตามหาคน
ครับผม
แล้วเมื่อกี้จุดอะไรไปอ่ะ
ไม่ได้จุดครับ
แล้วทำอะไร
ไปลบหญ้ามองฤาษีครับ
เห็นชาวบ้านบอกพี่เป็นคนไปจุดไฟเผานางยักษ์อ่ะ
บอครับ อันนี้สัมภาษณ์ออกข่าววะ ผมแค่ลกหญ้าครับลกหญ้าฤาษีนี่
เหรอ
แล้วมีคนผู้ชายผู้หนึ่งใส่เสื้อ31นะ
อ่า
เพิ่นมานั่งเพิ่นพกไม้หยังอยู่หลังหมู่เพิ่นมาเอาของไหวนะ แล้วเพิ่นกระเป๋าหยังหมู่
อ๋อยืนยันพี่ไม่ได้เผาเนาะ
บอผมมาลกหญ้าหมองฤาษีผมไม่ได้เป็นนั่งยักษ์เลย
อ๋อแต่ว่าชาวบ้านนะเขายืนยันว่าพี่ทำแต่พี่ยืนยันว่าไม่ได้ทำเนาะ
บอผมมาลกหญ้าฤาษี
นี่เขาบอกเขาไม่ได้ทำ ตำรวจควบคุมตัวเพื่อจะพาไปรักษา นี่เป็นปัญหานะ ลักษณะเดี๋ยวนี้เราเห็นเยอะ เหมือนกับสติสตังไม่สมประกอบซึ่งควรจะต้องเป็นผู้ป่วยและพาไปรักษา แต่ถ้าอยู่ในสังคมไม่มีการดูแลอันตราย ชาวบ้านก็เกรงว่าจะเกิดอาเพศอ่ะ
ค่ะคือชาวบ้าน
แต่ความจริงก็เป็นคนไม่สมประกอบมาจุดไฟนะแต่ชาวบ้านเขาก็กลัวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตามความเชื่อคือรูปปั้นนางยักษ์เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านมากมีพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้นมาไหว้ขอพรนะคะแต่ว่าต่อมาชาวบ้านในพื้นที่ไปหาชุดไทยซื้อชุดไทยมาห่มให้กับรูปปั้นนางยักษ์นะคะแทนชุดเดิมที่ถูกไฟไหม้ไป